สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้มีข่าวมาสรุปให้ฟังนะครับข่าวนี้นะครับเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะ มีข้อมูลจากนะครับศูนย์วิจัย ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับ REIC ของธอส.เขานะครับ เขามาสรุปให้ฟังว่าตอนนี้นะครับต่างชาติเนี่ยนะครับก็ยังไม่หนีไปไหนนะฮะก็ยังลงทุนในไทยอยู่ นะครับตัวเลขที่น่าสนใจก็คือว่า เพิ่มขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนหน่วยที่ซื้อเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสต่อไตรมาสนะครับแล้วก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต่างชาติประเทศไหนนะครับเป็นแชมป์แต่เอาเป็นว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะนะฮะน่าจะเดาถูกว่าประเทศอะไรอ่ะบอกไปเลยแล้วกันแชมป์ก็คือเหมือนเดิมนะฮะคนจีนนะครับประเทศจีนยังเป็นแชมป์อยู่แต่ว่ามีประเทศที่น่าสนใจคือพม่า นะซึ่งตอนนี้กำลังสู้รบกันอยู่เลยนะครับระหว่าง นั่นแหละข้างบนเขารัฐฉานกับพม่ากระลงกระเหลี่ยงอะไรว่าไปแล้วกันแต่คนพม่ายังรวยอยู่นะยังมีตังเยอะนะครับ ก็คือพม่าเนี่ย ไม่ได้แชมป์ซื้อจำนวนมากสุดนะแต่ได้แชมป์ที่เป็นการซื้อคอนโดแพงกว่าคนจีนซื้อน้อยกว่าแต่ซื้อแพงกว่า นะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับว่า ตัวเลขที่น่าสนใจเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับรู้ไหมครับว่าคอนโดเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ย โอนให้ต่างชาติไปแล้วทั้งหมด 52,000 ล้านนะครับเฉพาะไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับไตรมาส 3 ก็คือเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เนี่ยนะครับก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว 3,300 กว่ายูนิตนะครับมูลค่าประมาณ 17,000 ล้านนะครับแต่ถ้านะครับทั้งปีเนี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงเดือน9เนี่ยนะครับ9 เดือนแรกเนี่ย โอนกันไปแล้ว 10,000 หน่วยนะครับมูลค่าประมาณ 52,000 ล้าน ตัวเลขที่น่าสนใจคือมีอัตราการเติบโตนะเทียบกับจำนวนหน่วยนะฮะจำนวนหน่วยเทียบกับจำนวนหน่วยนะครับเพิ่มขึ้น 37% นะครับแล้วก็ถ้าเทียบเป็นมูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้น 31% ผมเลยไม่สงสัยแล้วว่าทำไม developer ทั้งหลายเนี่ยยังพยายามที่จะสร้างคอนโดออกมาขายอยู่แต่ว่า จริงๆเนี่ยนะสัดส่วนที่โอนเนี่ยนะ ตัวเลขนะครับเฉพาะ 9 เดือนเนี่ย คือเป็นต่างชาติเนี่ยประมาณ 13% ความหมายก็คือว่า การขายคอนโดทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย13 ห้องเป็นต่างชาติ อีกประมาณเท่าไหร่80 84 87 ห้องเป็นคนไทย จริงๆสัดส่วนมันก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ developer บอกว่าอยากจะให้ขยายเขาเรียกว่าขยายเพดานการถือครองของต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ตรงจุดมากนักนะสำหรับมุมมองผมนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าใน100ห้องเนี่ยต่างชาติโอนกันสักประมาณ 13-14 ห้องที่เหลือเป็นคนไทยนะครับ ไปดูกันว่าเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับว่าแชมป์ก็คือประเทศจีนนะครับจีนเป็นแชมป์การลงทุนมากสุดนะครับรองลงมาคือประเทศอะไรนะเดี๋ยวไปไล่เรียงกันเลยดีกว่านะฮะ ขออนุญาตเปิดโพยนิดนึงนะก็อันดับหนึ่งนะฮะจีนนะครับประมาณ 4,900 หน่วยประมาณ 5,000 หน่วยอะ มูลค่าทั้งสิ้นนะครับประมาณ 24,000 กว่าล้าน รองลงมาคือรัสเซียนะฮะรัสเซียเนี่ยประมาณ 962 หน่วยนะครับมูลค่าประมาณ 3,400 ล้าน นะ รองลงมาคืออันดับ 3 คือสหรัฐอเมริกา 400 กว่าหน่วยมูลค่า 2,100 ล้าน ไต้หวันนะครับ378 หน่วยนะครับแล้วก็มูลค่า 1,800 ล้านสุดท้ายนะครับอันดับ 5 คือสหราชอาณาจักรนะคืออังกฤษนะรวมของเขาอังกฤษสกอตแลนด์อะไรพวกนี้รวมๆมานะครับประมาณ372 หน่วยมูลค่าประมาณ 1,800 ล้าน เราข้ามอันดับ 6 ไปมาดูอันดับ 7 อันดับ 7 คือพม่า พม่าเนี่ยซื้อขายกันไปทั้งหมด347 หน่วย มูลค่าประมาณ 2,250 ล้านมูลค่าชนะอเมริกานะ อเมริกาอยู่อันดับ 3 นะ แต่มูลค่าอเมริกาแค่ประมาณ 2,100 ล้านมูลค่าของพม่าเนี่ย 2,250 ล้านพม่าเนี่ย ซื้อเอาเงินมาซื้อคอนโดไทยเยอะกว่าอเมริกาแต่จำนวนหน่วยน้อยกว่านะสรุปอันดับ 1 จีนเนี่ยเขาซื้อไปโดยเฉลี่ยนะครับต่อห้องนะคนจีนนะครับ 4.95 ล้านอาทิตย์ว่า 5 ล้านบาทนะคอนโดที่คนจีนซื้อคือประมาณ 5 ล้านบาท คอนโดที่พม่าซื้อนะฮะอยู่ประมาณ6 ล้าน 5อาทิตย์ว่าไม่เกิน 7 ล้าน พม่าซื้อห้องแพงกว่าคนจีนนะครับสถานที่หรือทำเลยอดนิยมที่ต่างชาติเหล่านี้ชอบก็คือแน่นอนฮะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับรองลงมาก็คือชลบุรีนะครับแล้วก็เชียงใหม่ ภูเก็ตแล้วก็หัวหิน แต่อันนึงที่ผมจะเรียกว่าแปลกใจไหมเอาเป็นว่าเป็นทำเลที่ น่าจะเป็นทำเลพวกเขาเรียกว่า EEC นะครับอันนี้น่าจะเป็นผู้คนจีนไปซื้อเยอะคือระยองนะครับสรุปนะฮะใครที่อยากจะทำคอนโดขายแต่หลายคนคงจะทำไม่ได้หรอกต้องเป็นรายย่อยคงไปทำคอนโดขายยากนะก็คือกรุงเทพปริมณฑลนะฮะชลบุรีเชียงใหม่ภูเก็ตประจวบ คือหัวหินนั่นเองนะครับแล้วก็ระยองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ความหวังของตลาดคอนโดเนี่ย ก็ยังมีความหวังอยู่นะฮะ developer ทั้งหลายนะครับก็ยังพยายาม เขาเรียกว่า สร้างความหวังให้กับตัวเองอยู่แต่นะก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วเทียบกับปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่า จำนวนหน่วยที่ซื้อเยอะขึ้นประมาณ 30% นะคือเริ่มกลับมาแล้วแต่ภาพรวมสุดท้ายก็คือว่า ต่างชาติเนี่ยซื้อไม่เกินประมาณ 15% ของมูลค่าทั้งหมดนะก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยดันตลาดได้มากน้อยแค่ไหนก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วย Developer แล้วกันนะครับนี่ก็คือสรุปภาพรวม ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมสรุปให้นะครับก็คลิปนี้ตามนี้แล้วกันนะครับสั้นๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ